เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN กองทัพเรือและกองทัพอากาศยิงสลุตหลวงเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง กองทัพเรือโดยฐานทัพเรือกรุงเทพได้ทำการยิงสลุตหลวง 21 นัดเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 88 พรรษา 12 สิงหาคม 2563 ณ ป้อมวิชัยประสิทธิ์พระราชวังเดิมกองทัพเรือเขตบางกอกใหญ่กรุงเทพมหานครค่ะการยิงสลุตนะคะถือเป็นธรรมเนียมที่ทุกประเทศทั่วโลกได้ยึดถือสืบทอดกันมาแต่ครั้งโบราณเพื่อเป็นการแสดงความเคารพให้แก่ชาติหรือธงหรือบุคคลโดยยิงปืนใหญ่ด้วยดินดำหรือดินไม่มีควันมีจำนวนนัดเป็นเกณฑ์ตามควรแก่เกียรติหรือสิ่งที่ควรรับความเคารพค่ะ ขณะที่กองทัพอากาศโดยกรมทหารต่อสู้อากาศยานรักษาพระองค์หน่วยบัญชาการอากาศโยธินทำการยิงสลุตหลวง 21 นัดถวายสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 88 พรรษา 12 สิงหาคม 2563 ณ ลานอเนกประสงค์โรงเรียนนายเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราชค่ะ อเนกเดินทางเข้าทำเนียบรัฐบาลสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เผยในหลวงทรงพระราชทานกำลังใจให้พรขอให้ทำหน้าที่ให้ดีค่ะ นายอเนกเหล่าธรรมทัศน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมได้เดินทางเข้ามาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำทำเนียบรัฐบาลโดยได้ขึ้นสักการะพระพรหมบนตึกไทยคู่ฟ้าก่อนที่จะลงมาไหว้ศาลพระภูมิและศาลตายายประจำทำเนียบรัฐบาลค่ะหลังจากนั้นนะคะนายอเนกกล่าวว่าในหลวงทรงพระราชทานกำลังใจให้พรขอให้ทำหน้าที่ให้ดีถือเป็นพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อม พระองค์ทรงเปี่ยมไปด้วยพระเมตตาอย่างไรก็ตามสำหรับการทำงานในหน้าที่รัฐมนตรีก็ขอให้ช่วยกันส่วนนโยบายในการทำงานก็ค่อยว่ากันค่ะ ปิดท้ายที่ประชาชนนะคะทยอยนำทองที่เก็บออกขายทำกำไรหลังจากเช้าวันนี้ราคาทองเปิดตลาดปรับลง 1,400 บาทกังวลจะลงอีกค่ะ จากสถานการณ์ราคาซื้อขายทองคำที่มีการประกาศในวันนี้ครั้งที่ 1 ปรับลงถึง 1,400 บาทนั้นบรรยากาศการซื้อขายทองคำที่ย่านเยาวราชเวลานี้นะคะยังคงมีประชาชนทยอยนำทองคำออกมาขายกันอย่างต่อเนื่องเพราะว่ามีความกังวลนะคะว่าราคาทองคำจะมีการปรับตัวลดลงอีกโดยบางส่วนได้มีการนำทองที่ได้มีการซื้อเก็บไว้ในช่วงราคาสูงสุด 9 ปีก่อนนะคะออกมาขายช่วงนี้เพราะเห็นว่ายังคงมีโอกาสทำกำไรได้บ้างก่อนที่ราคาจะปรับตัวลดลงเท่ากับราคาสูงสุดปี 9 ปีก่อนนะคะที่บาทละ 17,100 บาทค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ยังมีบางส่วนที่มีการทยอยซื้อเพิ่ม เพื่อรอขายในช่วงราคาทองสูงขึ้น เพราะเชื่อว่าราคาในตลาดโลกจะลดลงไม่นานค่ะ และจะกลับมาสูงขึ้นอีก จากการซื้อเพิ่มของกองทุนขนาดใหญ่ ให้เท่ากับที่เทขายออกไปค่ะ จบการเสนอข่าว 15:03 น.ค่ะ เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN